หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำร้านพ่อมดแห่งวงการเติมเกมที่สุดแสนจะถูก ร้าน Clever Pay บริการรับเติมเกมมือถือ ให้ราคาคุณถูกแบบตกใจ แต่ไม่ต้องห่วงอะไรนะครับ เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ไม่มีการ refund 100%นะครับ จัดไปเลยที่ร้าน Clever Pay Shop ติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยจ้า เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ตัดจาก stream นะครับผม วันนี้มา Dimension นะครับ เล่นเป็นแอดมีดพิษนะครับ มีคนขอมาว่า เอ้ย อยากรู้ว่าตอนนี้อัปเดตมานะครับ ปรับต่างๆ นานาแอดมีดสายพิษลง 55 ยังไงบ้างนะครับ เริ่มที่ประดับของผมก่อนเลยนะครับ ประดับของผมเนี่ยจะใช้เป็น Pendant of Chaos นะครับ จริงๆ เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้นี้เลยนั่นแหละนะว่าจะลองดูเพราะว่าไอ้ตัวนี้น่าสนใจนะครับ Magic Stone Ring จะมีโอกาส 5%ที่จะนะครับปฏิเสธ damage ที่เข้ามาแล้วก็cooldown 5 วิน่าสนใจ แล้วก็เลือดมากกว่า 50%นะครับได้ damage มานะครับ 10%แล้วก็ถ้าเลือดน้อยกว่า 50%จะได้เกราะแทนนะครับอันนี้น่าสนใจมากใช้คู่กับ Pendant นะครับแล้วก็ตอนเล่น PVP นะครับผมจะใส่ไข่ดาวใบหนึ่งนะครับแล้วก็การ์ดประดับเนี่ยนะครับจะมี Stem Worm แล้วก็เป็น Furious Popoling ก็คือการ์ด Charge Attack นั่นแหละ แล้วก็มี Orc Archer ม่วงนะครับ ทีนี้ตอนเล่น PVP นะครับ ปัจจุบันนี้ผมใช้เป็นพิษสีเขียว คือก่อนหน้านี้ผมจะใช้เป็นพิษสีชมพูใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่มันมีการปรับนู่นนี่นั่นเยอะมากมามากเลย ทั้งเรื่องของตัวเนบิวล่านะทั้งเรื่องของ PVP ที่มันมากขึ้น ตัวนี้พิษระเบิดนะครับ ก็ไม่ได้ระเบิดแรงมากสำหรับตัวผมนะ ดังนั้นเวลาที่ผมเล่นเนี่ยผมจะเน้นลูดคนมากกว่าก็เลยใช้เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ skill นะครับ รับแบบนี้อัพ Envenom Blade ด้วยนะครับ เพราะว่าจะใช้ preset เดียวในการล่าบอสเลย แล้วก็ Sonic Acceleration ไม่ได้อัพแล้วเพราะว่าไม่ได้ใช้ Injustice นะ เพราะว่ามี Orc Archer ม่วง ทีนี้ Setting Skill นะครับ ผมจะใช้ Charge Attack ลงมาด้วยskill เคลือบพิษนะครับ อยู่ใน Line Up นะครับ เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ Auto Setting ผมจะใช้ตัว Vision Template ด้วยนะครับ เพราะว่าจะ run พิษให้มันมากที่สุด พอดอกสุดท้ายที่ทำได้เนี่ย ก็อาจจะทำให้ถึงตายได้นะครับ นี่ลากมา แล้วก็เอาตัว Quick Evasion มาใส่ด้วยแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้นะครับไปเล่นกันเลยครับผม โอ้โห เจอแต่ดาวตึงๆทั้งนั้นเลย แล้วผมมุ่งหา Warlock กันเลยครับ ซอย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  ขอแทงทีขออีกที หมุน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 ตายนะครับ Rune Knight ตาย ติดไอ้นี่พอดีครับ ติดพิษ อันนี้Mechanic จ้วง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 ตายครับ Warlock ครับ รูดครับ รูดรูดเข้าไป แทงครับ หมุนติ้วหมุนติ้วหมุนติ้ว ตายMechanic ครับ โดนอะไรโดนสโล จ้วงเข้าไปครับ หมุน อุ้ยเจอดาวลุงขอฆ่าตัวหนึ่งผมไปแล้ว ขอรูดบ้าง บังใคร รูดบ้างโคเมกอยู่นั่นแหละ โคเมกเหรอ ลีดดิ้งเหรอ ผมไม่ตาย ผมมาช่วยแล้วขอรูดไหนหน่อย เอื้อ โอ้โหแม่งโหดจริงว่ะ2ดาวลุงอ่ะ ตีเข้าอยู่ตาย ไม่ได้ต้องซอยไหนละโอ้โหไหนสวนมา ขอสวนกลับขอแทงที คูดาว2 1ไม่ต้องละ จึกตาย พระเหรอจ๊ะ พระเหรอจ๊ะขอรู้หน่อยตาย หลบวอลล็อกก่อนเลย วอลล็อกตัวนี้แล้วกัน วอลล็อกตัวนี้ติดพิษ ตายแล้วผมมาเอาวอลล็อก2ดาวเลยแล้วกันดาวหนึ่งเหรอลูดเลยแล้วกันแล้วผมลูดแบบใส่ไข่ตายไหม ตายไปดิ แลกกันไปดิ แล้วผม มุ่งเลยแล้วกันวอลล็อก อืดอยู่นะ อืดอยู่ ตาย มีเกินใหม่ด้วยเหรอ ตาย ตายคุณสารตีลูไนท์ อันนี้อึดจังอะ อ๋อเด้งเลือด ตายครับ พระครับ นิดนึงตายสวย Warlock Reading spell ใครไม่ใช่ผม ตาย ขออีกทีโอ้โหเกือบ ลูไนท์ ตัน ของแตก หมุน แทงต่อ อึดโคตรเลยว่ะของเด้งเลือดแม่งเยอะจัด หมดเดี๋ยวรอบนี้ตายชัวร์สวย โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ
คาปรายินดีต้อนรับ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วทุกคนไปพักผ่อนก่อนแล้วเจอกันนะครับพรุ่งนี้วันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบาย